อืม
ดาราคือเสร็จหนาไว้
ไปแต่งไหมไปแล้วไทยจะก่อนจะจะรู้ไหม
เอานั่งนั่งที่มาได้ดิ
แต่งหน้าไหมแต่งหน้าไหม
แต่งหน้าไหมแล้ว
แต่งหน้าไหมให้ทายก่อน
ไอ้จังลบลบออก
แต่งหน้าไหม
โดนแล้วแม่อ้าวเวียจัว
พี่จูกำลังมา
ทำไมหาเจอเนี่ยอุตส่าห์มานั่งหลบแล้วนะ
ไม่ได้หาเลย
ไม่ได้หาเลย
แรงมาก
เฮ้ยหิวข้าว ไม่กวนหนวด
หมอลำชาวล็อก
พูดอีกว่าเราจะล็อก
หมอลำชาวล็อก
ล็อกคอ
หมอลำชาวล็อกก็บ่โกนเลยหนวด
ล็อกยังไง
ผู้ใด
ล็อก
ล็อก
โอ้ยอย่าว่าเศร้าหรอกเถอะคือท่าซ่านนี่
ยังไง
หมอลำชาวล็อกล็อกคอตีเขา
อยู่เท่านี้มีหมากยางบ่
ส่งสิมีอยู่
สิได้ให้มนต์เข้าไปแต่ข้างในมื้อนี้ต้นไม้เพิ่นมีแต่ต้นสูงๆ
ส่งสิมี
ไปเมข้างใน
ไปเบิ่งมันแม่จูก็บ่ว่างไว้ในรถเด้ถือมานำตลอดเด้เดี๋ยวนี้หมากยาง
ส่งสิมีอยู่ อืม
ก็สิมักโพดมักโพด
ย้านแต่ ย้านแต่เขาบ่รู้ว่าได้กิน
อืมเห็นแล้วจมกินอยากกินแต่หลายมื้อแล้วมื้อนี้ได้กินดีใจหลาย
อืม
ผู้ใด
ทำไมเราหอยคอไหวเนาะไอ
อืม
ผู้ใด
ไอจูไปเลยไออาจูมาแล้ว
มาแล้ว
กาเรียน
โอ้
แต่ยังไม่ยิ้ม
ได้หยังมาอีกบัด
ถ้าเราซื้อนาฬิกาให้
ซื้อนาฬิกาให้
แมน
ว้าว
โอ้ของ Casio
นางกินพ่อเอา
กินอีกสักกัน
G-Shock คาซิ
ไปปีนมาเลยได้นี่
ไผไปปีน
เขา
เจ้า อยู่ไส
อยู่ในป่า
อยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่มันปัด
บ่ โอ้ผ่าน
เป็นผลไม้ที่ชอบ
อยากกินมะม่วงหิมพานต์อ่ะ
แล้วมันต้องคั่วก่อน
เอากินสดได้
มันขั้นข้อเลย
กินกับพริกเกลือ
หืม
หรือว่า
แม่นๆมันกินได้
เอออย่ามาถอก
เออมันกินได้
กินได้
จริง
จริง
กินได้
มันกินได้
เหรอ
มาหยิบมันอืม
ใช่มันกินได้
อืม
เอาเพิ่งรู้นั่น
มันก็สิเป็นเฮือนๆจังหน่อยมันมันกินได้
อยากกินอ่ะ ยังมีลูกอยู่ไหม
รออันนี้ก่อนไหม
กินแล้ว
เรากินคือเรา
อยากกินบักข้อไหม
เอ้ยคือคือเรามาอีดีหันละ
มันยังมีลูกอยู่ไหม
ผม
อืมกินบักข้อ
เฮียโจ
หึ
เอาคือบ่ล้างยางมันหรอ
ลูกอะไร
ลูก
หวานบ่แซ่บ
ยางหลายครับ
มะม่วงหิมพานต์อะ
บ่แซ่บเด้อ
ไม่มี
คันล้างยางออกบ่แซ่บเด้อ
อืม
ต้องกินแนวนี้
มันสิสมอยาก
ต้องใหญ่
พู้น
ปกตินี่ยายนั่นสิห่วงถ่ายคลิปมื้อนี้ห่วงกินแห้ง
อืม
เอาฝากกินเร็วๆสิมีคนมาแย่ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมกับไปปีนเอาสูงๆ
อันนี้มันมาในเน่านี่นี่ข้างในมันดีป่ะครับ
ผู้ใดว่ามันเน่า
อืม
บอก
บ่ทันว่าเดะล่ะ
บอก โอ้ยอาย
ผมบอกว่าพี่พี่บอกว่าเป็นเดือนแล้วว่าอยากกินเพราะว่าคันอยู่บ้านอยู่แถวอำนาจ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่มันออกมันสุกมันกำลังสุก
อืม
พี่โชคเรากลับบ้านอยู่อุบลพี่บอกว่าพี่โชคเอามาให้กินหน่อยนะ
อีเจมส์มึงเบิ่งกล้องนำแหน่ มึงถ่ายหยังของมึง
พี่โชคว่าอาจูมันยังไม่สุกเลยถ่ายรูปมาให้เบิ่งนะโอ้ยกินบ่น้อ
เอามาบ่มเอาบ่ได้ปะ
ไม่ได้ เนี่ยคันบ่สุกมันจะเป็นจังซี่
ยังเกี่ยม
มันจะเปรี้ยวแห้ง
ทานางกินบน
อืม
ไม่แสบแห้งอ่ายคอย
สิได้ฟังเพลงง่ายบ่นี่ อันมาเมืองพูนกินบักยางมึงอยู่นี่
กินบางอย่างอยู่
คลิปหนึ่งได้เนี่ย
อืม
นี่คลิปหนึ่งเลย
ต้นคือต้นไหนเหรอ
ถ้าใครอยากฟังน้องไปร้องเพลง
เอาไปต้นยังไงอ่ะ
มันเป็นเคลียร์
ไอ้ลี่เลื่อนไปท้ายๆคลิป
เอาไปเคลียร์เหรอเอาไป
อืม
ได้ด้วยครับ
เคลียร์เอาไปเคลียร์ยังไง
ต้นคลิปที่มีแตะพีจูนังกิน
มันเป็นเคลียร์
ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยกินเพิ่งกินครั้งแรกเลย
หมากยาง
ต้นหมากยางไปเคลียร์ยังไง
พี่ก็พี่ก็เพิ่งรู้จักนี่แหละ พี่บ่เคยรู้จักเลยว่าหมากยางเป็นไง
แม่น
หน่วยเหิมนี่ไปกินกับแจ่วจั่งแซ่บ
มันมันสมแห้งอันนี้
มันมีเม็ดนะ
แสบท้องร้านได้ปะ
อ๋อกลืนเลย
นี่เม็ดมัน
กลืนเลย
อืม
เนี่ยมันก็กลืนบ่เปลี่ยนสิกลืนมาได้ลิ้นมันก็ต่อออกมาแหม ได้ค่ายถิ่มจอย
ก็ไปเปลี่ยนอะไรอีกเนี่ยปะ
ไปเอาไปเองติล่ะ
มีแต่อีกบ่นี่
ไปเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งไป
อยู่ตรงไหนอ่ะ
บ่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 คอนเทนต์ซ้ำ
อยู่ในป่า
ในป่าโอ้ย
อืม
มันจะสูงกูก็กินผักกินเนี่ยแท้
โอ้ยบ่ได้กินข้าวดอกกูว่า
อ่ะล้างหน้าเร็วเร็วเร็ว
จอดรถบ่ได้ลงนำหมู่
ตัน เรากินเบิดแล้ว
ก็นั่นมันไม่ได้หลายไง
นั่นเด้ถุงนั่นเด้
นี่บักตันกิน
โอ้เดี๋ยว
เกี่ยงกันกับตันอยู่
เอาไปกินแล้วแค่กลางหลายกว่าหมดนะ
อืม
ดีป่ะอยู่ป่ะกินดีป่ะเนาะ
ไป
อ๋อ
โอ้
ถ่ายเลยไปลองเพลงให้เขาฟังเลย
ในมือยังบอก
แต่รู้แล้วมื้อนี้เราบ่สนใจเลย
อืม
ไม่สนใจเลยอ่ะไม่สนใจ
บ่ต้องถ่ายคลิปจบ
เราแต่ได้กิน
น้องเลยสนใจแต่กิน
อืม
กินโอ้โห
อันนั้นสนใจแต่นอนนะตอนไหน
โอ้ย
มันก็สิ
คนไหนสนใจแต่นอนนะ
กสินอนกับโคตรนี่
กินแบบนี้มันมันบ่ค่อยแซ่บปานใดครับมันต้องแม่นมันต้องเอาไปกินกับปลาแดก
ซาถูกใครมันส่งจริงได้ไหม
ใส่ปลาแดกใส่บักพริกผง
อืม
ล่าสุดซื้อเกลือไม่แล้ว
นี่น้ำตาลค่อยเป็นตะกินบ่มียาง
ฮะ
เกือบพูนบ่
บอกก็ซื้อเกลือมาใหม่แล้วคนนั้นเด้
เนี่ยไงเก็บตะวัน
เหลาของพี่จูมันยางหลายโพด
เดี๋ยวไปนอนวัดอ่ะเพิ่นว่าเกลือเกลือนุ่มๆอะนุ่มนุ่มดีๆเลย
เหนียวปากมาที่นี่ติดปากอยู่นี่
อืม
โอ้ยกินมันเบิดกินมันเบิดบัดนี้
เหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำมีอยู่
เอาไอ้พวก เขาบ่ลองดอกเจ้าละมา
ห้องน้ำมีอยู่แต่น้ำ มีอยู่บ่บ่รู้หรือเปล่าบ่รู้
พูดได้ปะ
ไม่
เพลงหยัง
ข้างล่าง
เพลง
อันเอาเพลงอัน
เพลงหยังวะ
อัน
เหมือนมาก
เพลงผู้หญิงไหม
เพลงผู้หญิง
เออ
หัวก็คือแบบไปแล้ว
พุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงจันทร์ เพลงอันนั้นบ่
ฟังฟังฟัง
โอ้ย
โอ๊ย
โอเค
ไอ้ตันแล้ว
ตายแล้วทุเรศดูกล้องดิมีกี่กล้องดูนี่แหละ
เอา ทำไม เอ้า การเลอนี่ คนปกติธรรมชาติมนุษย์เราต้องเลอเด้
แม่นคือจั่งตดนั่นล่ะ
แม่นบ่เออ
แม่น
ก็ดีดีบันไดคอยว่าโต๊ด
แบบไหน
อืม
คอยคือผู้เจ้าฟังว่าหั่นน่ะเอา
อยาก อยากฟังอยู่บ่
ปิดประเด็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้จัดจัดจังเลย
อย่าเลย
เขาบูดอกไอ้เขาบูดอกไอ้เอาเขาบูดอกไอ้
อย่า อย่าต่ออาย
แต่ว่าบ่รับประกันว่ากลิ่นมันสิเป็นแนวใดนะ
เสียงเป็นตาฟัง
อย่าเลย
อืม
ไม่ไม่เอียก็เสียงเสียงน่าฟังแต่กินไม่น่ารัก
หน่วย
เสียงก็บ่น่าฟัง
ตดตดได้
หน่วยอั่นเอามาเก็บไว้แล้วมันก็ส้มแรง
ตดตดได้แต่อย่ามีกลิ่นก็พอ
มันสมมันสมนี่แหละ
ออก เอามาใหม่ใหม่บ่ส้มแต่ว่าเอาไว้แล้วส้ม
เอ้า
บ่สมใส่เนาะนั่งหนีตายอยู่ตอนกินนั่น
วันนี้ที
อืม
นี่
่แก่งเลิงจาน
นี่อย่างเย็ก
เปิดโอรอบเพลงแล้ววะนะ
พู้น
เสียงมากทดลองเสียง
เฮ้ยอีโพปิ่นนะ
ไอ้แซมอ้วนขึ้นเด้อนี่น้ำหนักเจ้าขึ้นจักโลอ้าย
ก็เลยบ่กินเขาวเขากินเขาวย่างนี้ไปเลย
นี่ตัวนี้มันจะออกฝาดๆได้ไหม
แล้วมันเจ้าขึ้นจักโลตั้งแต่มาอยู่นี่
เออส้มแรง
ประมาณถึงสองโลเลยอะ
โอ้สองโลนึง
บอก
เย็นจัง
เอากิน กินมันเบิร์ดบ่ดิ
มันเป็นต้มจังได
มันเป็นเครือ
โอเค
ไปเคลียร์
อืม
ตัว
มันเป็นแค่คือน้ำต้นไม้
เคลียร์หน่อยเคลียร์ไง
มันเป็นจังได
ทุ่งยางเอามาขึ้นเรื่อง
หืม
บ่เคยเห็น
ทุ่งยาง
ต้นไม้ไม่เห็นต้นไม้เหรอ
เป็นจังไดเล่า
เออ
มีใบมีก้านอะ
โอ๊
โอ๊ย
ย
มีหาก
เหนียวเป็นเคลียร์จังไหน
อืม
เอา
เป็นแค่ลำอ่อม
เครือใหม่พวกไอ้เครือใหม่บ่
เป็นแค่ลำอ่อม
เถาวันน่ะรู้จักเถาวันไหม
เป็นเคลียร์หน่อยหรือเคลียร์ไง
แล้วที่กินพอดีเลย
เครือกลาง
นี่หยังมาท่านได้บอกอยู่
เออ
นี่นะวันนี้เขาเสียงดังไอ้แก้มถือจาอย่าปาก
ดัง
ผู้ใดอ่ะ
ไอ้แซมเสียงดังเจ้านี่
อย่าปากเขารับเขานอน เอาเออตายแล้ว
บ่ท่านได้บอกอยู่
ๆดีไหมเฮ้า
ว่าจะมาใหม่
ไอ้แซมถือดาเลยอย่าปาก
ผู้ใด ผู้ใดหนู
อย่าปาก
กินบางอย่างเลย
ปาก อย่าปาก อย่าปาก
ดูหูได้กินบางอย่างนะ
รบกวนการนอน พอแล้ว พอแล้ว
วันนี้พี่แกงเหลืองจานอหย่าง
เอ้า
เนี่ย
เอาแข่ง แข่งเรื่องจาน
ปล่อยยังไง
ไอ้บ่ท่านได้บอกอยู่
ใหม่
เจ้าลองเพลง
เมื่อตัวอะไรอีหยังไอ้ซิทอัพอยู่นี่ผู้ใดเสียงดังอะก็รู้ตัวเด้อ
เจ้าหั้นล่ะ เจ้าหั้นล่ะ
ว่าหันยังโทรหาลูกเจ้าอยู่เลยว่าหันเสียงดัง
โทรหาผู้ใดท่านดีโทรหาไปอยู่
พลังเสียงเราหลายเลย
เอาแจ็คเข้ามาใส่ไหลบ่
ใส่ไหนจริง โอ๊ย
บ่ได้หยัง บ่ได้หยังเฮ็ดแนวนั้น
โอ๊ยยัง
ไอ้
ยังมีสลัดจักอย่าง
มันบ่ได้
มันเมื่อยซื่อซื่อ เมื่อยถิ้มซื่อซื่อ
อย่าเสียงดัง
เป็นจังไดเออคนหล่อเสียงดัง.